สวัสดีครับ กลับมาพบบทวิเคราะห์ทางเทคนิคประจำเช้าวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สรุปข่าวแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำประจำวันนะครับ เอ่อ เรากลับไปดูภาพรวมทางเทคนิคในเช้าวันนี้นะฮะ กราฟเทคนิคในเช้าวันนี้นะครับ ราคาก็ ยังคง แฝงตัวในกรอบแคบๆนะฮะ หลังจากเมื่อวานนี้ก็มีการพักตัวมา ที่บริเวณ หนึ่งพัน สองร้อยสี่สิบสาม เหรียญนะฮะ ก่อน ก่อนที่จะมีการดีดกลับขึ้นไป ในช่วงท้ายตลาดนะครับ แล้วก็ ในเช้านี้นะฮะ ราคาก็ เปิดมามีการอ่อนตัวลงเล็กน้อยนะฮะ ย่อตัวลงเล็กน้อยนะครับ ใน ทางเทคนิคนะฮะ สัญญาณของ อาร์ เอส ไอ สามารถที่จะ ยืนอยู่บนฝั่งที่เป็น bullish นะฮะ แล้วก็ สัญญาณของ เอ็ม เอ ซี ดี นะฮะ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ เริ่ม เริ่มมีสัญญาณที่ ที่เป็นบวกขึ้นนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ราคานะครับ ราคาก็อาจจะ มีการดีดกลับขึ้นไปได้อีก เล็กน้อยนะฮะ การ ที่ราคาจะดีดขึ้นไปนะ ก็ยังมีแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก เหรียญ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญ ซึ่ง ซึ่งเป็นแนวต้าน ที่ค่อนข้างจะสำคัญ นะครับ โดย บริเวณแนวต้านดังกล่าวนะ ก็ มีตำแหน่งที่เป็น double top นะฮะ ก็ ซึ่ง ซึ่งเป็นแนวที่เคย มีแรงเทขายลงมาก่อนหน้านั้นนะครับ ดังนั้นอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของแรงเทขาย สัก เล็กน้อยนะครับ นะครับ ซึ่งบริเวณดังกล่าวนั้นเคยมีแรงเทขายลงมาก่อนหน้านั้น จึงต้องระมัดระมัดระวังในเรื่องของ การ เทขายทำกำไรนะครับ ก็ สถานะ ที่เคยซื้อไว้นะฮะ ก่อนหน้านี้นะฮะ ถ้าหากมีกำไรก็อาจจะต้อง ทยอยขายทำกำไรตรงบริเวณแนวต้านของวันนะครับ แล้วก็ อาจจะเปลี่ยนมาเล่น position ที่เป็นฝั่ง short ก็ ก็พอได้นะครับ ดังนั้น ในมุมมองวันนี้นะฮะ ก็จะมี ลักษณะคล้ายๆของเมื่อวานก็คือให้ทำกำไรที่บริเวณแนวต้านนะครับ หรืออาจจะเปิด position ที่เป็นฝั่ง short ก็ เล่นรอบสั้นๆก็พอได้นะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรากลับไปดู แนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ แนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ แนวต้านแรก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก เหรียญนะฮะ แนวต้านที่สอง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญ แนวต้านที่สาม หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ ส่วนแนวรับแนวรับแรกก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญ แล้วก็แนวรับสุดท้าย หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด เหรียญนะครับ วันนี้ก็พิจารณาที่บริเวณแนวต้านเป็นสำคัญนะครับ วันนี้ก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ